สวัสดีค่ะ มาเริ่มวันใหม่ด้วยความสดใสของขนมไทยๆกันนะคะ อยู่ในใบเล็บครุฑลังกาค่ะ พอดีช่วงนี้ มีกิ่งไม้หลายกิ่ง เอามาชำไว้ดีกว่าค่ะ แต่เดี๋ยวป้ากำไลไปหาดินก่อนนะคะ ป้ากำไลจะหาดินที่มันย่อยจากใบก้ามปูค่ะ ตรงนี้ใบก้ามปูเยอะเลยค่ะ มีต้นใหญ่ๆอยู่ข้างบนนั่นนะคะมันร่วงลงมาแล้วก็ฝนตกก็ไหลลงมาตามร่องน้ำเนี่ยค่ะ ดินดีดีนะคะ และที่สำคัญเหมือนเดิมค่ะ ดินฟรีค่ะ <laughs> เพียงแต่แค่ออกแรงนิดนึงนะคะ โอ้แดดก็ร้อนร้อน แต่เดี๋ยวไปหาขุดเอา ใต้ร่มดีกว่าค่ะ ออกแรงเสียบ้างก็ดีนะคะ และเวลาเข้านอนกลางคืนน่ะหลับง่ายค่ะ <laughs> ได้ประโยชน์หลายอย่างนะคะ ร่องน้ำก็สะอาดค่ะ เพราะว่าเนี่ยมันเต็มเลยนะคะเนี่ย เวลาฝนตกน้ำก็ไหลไม่สะดวก พอป้ากำไลมาเก็บออกแล้วเนี่ยป้ากำไลได้ดินฟรี แล้วร่องน้ำก็สะอาดนะคะ โล่งเลยค่ะคราวนี้ เรียกว่าได้ประโยชน์กันทุกฝ่ายนะคะ เดี๋ยวเอาไปชำต้นไม้อีก ต้นไม้ก็ขึ้นง่ายค่ะ เรื่องโกยดินแค่นี้เรื่องจิ๊บจิ๊บนะคะ เพราะว่าช่วงเวลา 50 ปีที่ผ่านมานี่ ทำงานหนักยิ่งกว่านี้หลายเท่าค่ะ แต่พอเริ่มอายุมากขึ้น บวกกับเคยประสบอุบัติเหตุนะคะ เลยเต็มที่ก็ได้แค่นี้เองค่ะ วันนี้ไม่เหงาเลยค่ะ กำลังใจเพียบค่ะ หลายตัวเลยนะคะ ที่นี่ ลืมบอกพี่ๆไปนะคะ ป้ากำไลเคยทำงานที่นี่ค่ะ ตอนที่ป้ากำไลเจอลุงบ๊อบ ป้ากำไลก็ถูบ้านหลังนี้ นี่ค่ะ บ้านน้องสาวป้ากำไลเองค่ะ ป้ากำไล มาทำงานอยู่ที่นี่ 10 กว่าปีค่ะ มีทุกอย่างทุกวันนี้ก็เพราะบ้านหลังนี้เลยค่ะ เวลาลุงบ๊อบแกโทรมาแล้วรู้ว่าป้ากำไล อยู่ที่นี่ หรือป้ากำไลบอกว่าวันนี้ไปบ้านน้องสาวมาน่ะ แกจะยิ้มค่ะ แกจะมีความสุข แกไม่ต้องกังวลอะไรค่ะ แต่เวลาป้ากำไลไปไหนก็แล้วแต่ไปทำงานข้างนอก หรือไปขายของเนี่ย แกมักจะบอกว่า คือไปทำงานอะไปทำไม หรือไปขายของอะได้แค่นิดหน่อย มันไม่คุ้มก็ที่คุณเหนื่อย คุณไม่ต้องไปหรอก กลับบ้านอาบน้ำนอนเถอะ แกจะบอกอย่างงี้เป็นประจำเลยค่ะ ที่ป้ากำไลก็พยายามอยากจะให้แกสบายใจหายกังวลนะคะ ช่วงหลังมานี่เรื่องโควิดด้วย แล้วก็เรื่องลุงแกก็บอกอยู่เสมอค่ะ วันเสาร์ทิ้งแกก็จะบอกแล้วไม่ต้องไปขายของหรอกเนาะ คุณมีข้าวแล้ว คุณมีอาหารแล้ว คุณไม่ต้องไปหรอก <laughs> คุณอยู่บ้านจะได้ปลอดภัยอย่างเงี้ยค่ะ ป้ากำไลก็พยายามค่ะ อันไหน ทำให้แกสบายใจได้ป้ากำไลก็จะทำค่ะ ลุงบ๊อบแกมาที่นี่หลายครั้งนะคะ แกเห็นแกรู้แกสัมผัสได้ค่ะ ว่าพวกเราอะรักกัน และป้ากำไลก็มีความสุขที่ได้อยู่กับทุกคนที่นี่ค่ะ มาค่ะ มาเตรียม ขนดินลงกระถางเลยค่ะ เดี๋ยวดินพร้อม ก็เตรียมปักชำได้เลยค่ะ นี่ขนาด กินยาบ่อยๆนะคะเนี่ย ฝรั่งไม่รู้อะไรซะแล้ว เห็นไหมเนี่ย นี่ขนาดกินยาแข็งแรงขนาดนี้ โธ่ จริงๆก็โม้ไปงั้นแล้วนะคะเนี่ย ไอ้ที่กลางวันทำเนี่ยค่ะ พอตกกลางคืนนี่โอ้โห ปวดขาร้าวรานไปทั้งข้างค่ะ ลุงคืนอีกวันเนี่ยแทบจดพื้นไม่ได้นะคะ แต่ก็ ทำไปดีกว่าไม่ทำอะค่ะ ถึกและบึกบึนไม่มีใครเกินแล้วค่ะ ขยันขยันไว้ค่ะ แล้วก็ส่งไปให้ลุงบ๊อบดู แล้วแกเห็นว่าป้ากำไลอยู่บ้านอยู่บ้านน้องสาวอะไรเงี้ยค่ะ แกก็จะยิ้มค่ะ <laughs> ขอให้แกได้ยิ้มบ้างนะคะ แค่นี้ก็พอใจแล้วค่ะ ให้แกได้มีเวลาละจากความเจ็บปวดมาสัก5 นาที10 นาทีต่อวันก็ยังดีอยู่งั้นนะคะ ดีกว่าให้แกอยู่กับความทุกข์ทรมานทุกวินาทีอ่ะมันโหดร้ายเกินไปนะคะ มาค่ะ ดินพร้อมแล้ว ตัดกิ่งที่เราไม่ต้องการออกมาเลยค่ะ ต้นหนึ่งมี 2-3 กิ่ง เอาออกซะบ้างค่ะ กิ่ง2กิ่ง เอามาชำต่อค่ะ ป้ากำไลสังเกตว่าที่มันอยู่ร่มรำไรเนี่ยนะคะ เนี่ยมีต้นทุเรียนของคุณครูอยู่ข้างเนี่ย มันทำให้ใบเขียวสวยค่ะ และใบใหญ่ค่ะ ถ้าไปปลูกกลางแจ้งใบจะออกเหล็กแล้วก็เหลืองๆนะคะ เดี๋ยวป้ากำไลจะปักชำให้พี่ๆดูนะคะ อะไรก็ตามที่ป้ากำไลทำอ่ะป้ากำไลจะทำเฉพาะที่มันง่ายๆค่ะ ยากๆป้ากำไลก็ไม่มีความสามารถขนาดนั้นค่ะ
เนี่ยพอได้ไปแล้วนะคะพี่ๆป้ากำไลก็จะตัดใบออกค่ะ นะคะ แล้วก็ตัดจิ้มเลยนะคะ อย่างที่บอกนะคะป้ากำไลไม่มีความรู้เรื่องวิชาการการเกษตรหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ แต่ป้ากำไลก็ตัดแล้วก็ปักมันก็ขึ้นทุกทีค่ะ ปักเลยนะคะ ปักชำไว้เดี๋ยวเพื่อพี่ๆผ่านมาทางนี้ถ้าอยากได้แวะมาหาป้ากำไลนะคะป้ากำไลจะให้ค่ะ เมื่อวานก็ให้ครูข้างบ้านไปประมาณ10กิ่งให้พี่สาวไป10กิ่งนะคะ เพราะว่า ไปขอผักบ้านพี่สาว แล้วก็ขอสตอบ้านคุณครู แล้วคุณครูก็เอาทุเรียนมาให้ <laughs> ป้ากำไลไม่มีผลไม้ไม่มีอะไรค่ะ มีแต่เนี่ยของพวกเนี้ยค่ะ ค่ะ แล้วถ้าพี่ๆผ่านมาทางนี้ อยากได้ แวะมาหาป้ากำไลนะคะ ป้ากำไลให้ฟรีๆค่ะ จิ้มจิ้มแค่นี้ก็ขึ้นแล้วค่ะ ที่ปลูกขึ้นมานี่ตั้งเยอะแยะนี่ก็ทำแบบเดียวกันเนี่ยค่ะ ไม่ได้ไปทำอะไรเลยค่ะ <laughs> เห็นเขาขึ้นง่ายค่ะ เนี่ยนะคะก็ปักตัดเป็นท่อนๆ ตัดจิ้มตัดจิ้มก็ขึ้นแล้วค่ะ แค่นี้ค่ะ ง่ายไหมคะ <laughs> เนี่ยค่ะป้ากำไลตัดมาแล้วนะคะ ก็มา ตัดใบออกเนี่ยค่ะ ก็ไม่รู้อ่ะเขาจะต้องทำอะไรแบบไหนหรอกนะคะ แต่ป้ากำไลทำแบบนี้แล้วมันขึ้นทุกต้นเลยค่ะ ไม่มีไม่ขึ้นเลยอ่ะ เนี่ยค่ะ ตัด ชึบ แล้วก็ ปักดิน พี่ๆดูนะคะ เนี่ยตัด แล้วก็ปักแค่นี้ค่ะ มันก็ขึ้นแล้วอ่ะ ป้ากำไลไม่เห็นปลูกยากเลยอะค่ะ เนี่ย เซฟ เนี่ยค่ะ แค่นี้ค่ะ ไว้พี่ๆเพื่อนๆถ้าผ่านมาทางนี้ อยากได้เล็บครุฑลังกาไปปลูกแวะบ้านป้ากำไลนะคะป้ากำไลแจกฟรีค่ะ
มาเทียบหน้าให้ดูนะคะ ว่าเล็บครุฑลังกากับหน้าป้ากำไลอะไรจะใหญ่กว่ากันนะคะ <laughs> ขอบคุณทุกการติดตามทุกกำลังใจที่พี่ๆให้ป้ากำไลมานะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ